คุณจะเชื่อไหมว่าเพียงแค่การกระทำเล็กๆอาจเปลี่ยนแปลงโลกได้ เมื่อพนักงานต้อนรับที่เหยียดเชื้อชาติทำเรื่องที่ไม่คาดคิดบนเครื่องบิน ทุกอย่างกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นอาจทำให้คุณต้องทึ่ง อย่าพลาดการเปิดเผยเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความระทึกขวัญและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ติดตามจนจบและค้นหาว่าการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมจะพาเราไปไกลแค่ไหน เที่ยวบินในวันนั้นเต็มไปด้วยบรรยากาศที่คึกคัก ผู้โดยสารหลายคนเดินผ่านกันไปมาเสียงคุยกันของพวกเขาคละเคล้ากับเสียงเครื่องบินที่เริ่มตัดขึ้น แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติมีสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในห้องโดยสาร เด็กชายผิวดำคนหนึ่งนั่งอยู่บนที่นั่งของเขาหัวใจเต้นเร็วจากความตื่นเต้น เขามองไปที่หน้าต่างเครื่องบินท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ข้างนอกทำให้เขารู้สึกเสรี เสียงแหลมของผู้ช่วยพนักงานต้อนรับที่เดินเข้ามาทำให้เขาหันไปมอง หญิงสาวคนหนึ่งในชุดเครื่องแบบสีฟ้าเดินเข้ามาใกล้เขาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเย็นชา คุณต้องออกจากที่นั่ง ตอนนี้ เธอสั่งเสียงเย็นชาที่แฝงไปด้วยการดูถูก เด็กชายรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นในอากาศ เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆแต่ไม่ทันได้พูดอะไรหญิงสาวก็ยกมือขึ้นและตบหน้าเขา เสียงตบดังไปทั่วห้องโดยสารทุกสายตาหันมามอง เขาตะลึงไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีแค่ยืนงงในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในช่วงเวลานั้นเองเขาสังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ไม่ไกล เขาเป็นชายผิวดำสวมชุดสูทหรูหราดูมีอำนาจ ชายคนนั้นลุกขึ้นด้วยท่าทางมั่นใจ เขาก้าวเดินอย่างรวดเร็วไปหาผู้ช่วยพนักงานต้อนรับคำพูดของเขานั้นเด็ดขาด คุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรลงไป เสียงของเขาดังกังวานในห้องโดยสาร ทุกคนเงียบไปคำพูดของชายคนนี้เต็มไปด้วยความเครียด ชายคนนั้นคือพ่อของเด็กชายที่ถูกตบ เขาคือมหาเศรษฐีที่มีอิทธิพลในหลายวงการ คุณคิดว่าคุณจะลอยตัวไปได้ไหม คุณกล้าทำร้ายลูกของผมแบบนี้ได้อย่างไร พ่อของเด็กชายกล่าวด้วยความโกรธที่ท่วมท้น หญิงสาวตกใจจนพูดไม่ออกขอโทษไปมา แต่ชายคนนั้นไม่ฟัง เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรหาผู้บริหารระดับสูงของสายการบิน ผมจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปเด็ดขาดถ้าไม่ทำอะไร ผมจะทำลายคุณทั้งบริษัท เสียงของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ พนักงานต้อนรับคนอื่นๆมองหน้ากันอย่างไม่แน่ใจ ทุกคนรู้ว่าชายคนนี้ไม่ได้เป็นคนธรรมดา เครื่องบินเริ่มเงียบสงัดเมื่อทุกสายตาหันมาที่ชายคนนี้และเด็กชายที่ยืนอยู่ข้างๆสายการบินนี้จะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น คำพูดของเขาเสียงดังก้องไปทั่วห้องโดยสาร เด็กชายยืนอยู่อย่างตื่นเต้นและกลัวพร้อมกับพ่อของเขาที่คอยปกป้อง ไม่มีใครในห้องที่กล้าพูดอะไรเพิ่มเติม ทุกคนรู้ดีว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้สายการบินต้องรับผลกระทบใหญ่หลวง เสียงโทรศัพท์ของพ่อเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เป็นเสียงของผู้บริหารระดับสูงจากสายการบิน ขอโทษที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เสียงผู้บริหารฟังดูพยายามเกลี้ยกล่อม เราจะดำเนินการทันทีเพื่อขอโทษและชดเชย แต่พ่อของเด็กชายไม่ยอมรับคำพูดนั้น การขอโทษไม่เพียงพอ เขาตอบกลับอย่างเด็ดขาด สิ่งที่เกิดขึ้นไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยคำพูด เขาหันไปมองลูกชายที่ยืนข้างๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ผู้ช่วยพนักงานต้อนรับที่เคยตบเด็กชายยืนสั่นเทา ใบหน้าของเธอซีดเซียวจากความกลัวที่กำลังจะตามมา ทุกคนในเครื่องบินต่างรู้ดีว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่อาจมองข้าม พ่อของเด็กชายกล่าวอย่างหนักแน่น สายการบินนี้จะต้องได้รับบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้น และมันจะไม่หยุดแค่การขอโทษคุณจะต้องจ่ายราคา คำพูดของเขาลอยไปในอากาศราวกับคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ ช่วงเวลานั้นบรรยากาศในเครื่องบินเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงเครื่องบินกระหึ่มข้างนอกแทบไม่ได้ยิน ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่งในขณะนั้น เด็กชายยังคงยืนนิ่ง แต่เขารู้สึกถึงการปกป้องจากพ่อของเขาที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ ในใจของเขา เขารู้ว่าโลกของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาหวังเพียงแค่เหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนที่ทำให้ทุกคนตระหนักถึงความเท่าเทียม พ่อของเด็กชายหันไปมองทั่วทั้งห้องโดยสาร และคำพูดของเขายังคงดังก้องในหูของทุกคนอ สายการบินนี้จะต้องเปลี่ยนแปลง และการกระทำของพวกคุณจะไม่ถูกมองข้าม ในที่สุด ผู้บริหารจากสายการบินตัดสินใจส่งตัวแทนขึ้นมาที่เครื่องบิน ชายวัยกลางคนในชุดสูทหรูหราก้าวขึ้นมา เขาคุกเข่าลงข้างๆเด็กชายและกล่าวขอโทษด้วยท่าทางที่ดูจริงจัง เราขอโทษอย่างสุดซึ้ง เขาพูด และเราจะดำเนินการจัดการกับเหตุการณ์นี้ให้ดีที่สุด แต่พ่อของเด็กชายยังคงยืนมั่นคง เขารู้ว่าแค่ขอโทษไม่เพียงพอ ไม่เพียงแค่คำขอโทษ พวกคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาตอบกลับ ในขณะที่เขาพูด สายตาของเขามองไปที่ผู้ช่วยพนักงานต้อนรับที่ยืนอยู่ห่างๆ สิ่งนี้จะเป็นการเตือนให้ทุกคนรู้ว่าความเหยียดเชื้อชาติไม่สามารถทนได้ บรรยากาศในห้องโดยสารยังคงอึดอัด ทุกคนจับตามองเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น พนักงานต้อนรับคนอื่นๆยืนอยู่ห่างๆ พวกเขารู้ว่าเหตุการณ์นี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการ ผมจะทำให้แน่ใจว่าเรื่องนี้จะไม่ถูกลืม พ่อของเด็กชายพูดอย่างหนักแน่น ในขณะเดียวกัน เด็กชายที่ยืนอยู่ข้างๆพ่อของเขารู้สึกถึงความปลอดภัยในทุกคำพูด เขารู้ว่าโลกอาจจะไม่เป็นมิตร แต่มีคนที่จะยืนเคียงข้างเขาเสมอ เหตุการณ์นั้นยังคงหลอกหลอนทุกคนที่อยู่ในเครื่องบิน และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ แม้ในขณะนั้น ทุกคนรู้ดีว่าเรื่องราวนี้จะเป็นบทเรียนที่ยังคงถูกพูดถึงไปอีกนาน ข่าวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเที่ยวบินนั้นแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว สื่อทุกสำนักเริ่มรายงานเกี่ยวกับพ่อของเด็กชายและเหตุการณ์ที่ไม่อาจละเลยนี้ ทุกคนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติในอุตสาหกรรมการบิน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การต่อสู้ในห้องโดยสาร มันกลายเป็นการต่อสู้ที่ทำให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ในสังคม พ่อของเด็กชายไม่ได้หยุดแค่คำขอโทษ เขาเริ่มเรียกร้องให้มีการพัฒนาแนวทางปฏิบัติใหม่ในสายการบิน เพื่อต่อสู้กับการเหยียดเชื้อชาติและการเลือกปฏิบัติ เขาเริ่มเรียกร้องให้สายการบินต้องเปิดเผยผลการตรวจสอบและบทลงโทษที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน ผู้ช่วยพนักงานต้อนรับที่เคยกระทำการไม่เหมาะสมก็ถูกพักงาน และสายการบินเริ่มจัดตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อทบทวนและปรับปรุงนโยบาย แต่คำถามใหญ่ยังคงอยู่ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงหรือไม่ หรือจะเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงที่ฉาบฉวยเพื่อปิดปากสังคม เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเริ่มมองย้อนกลับไปยังประสบการณ์ของตัวเอง รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่ได้รับการยอมรับ และการทำให้เสียงของพวกเขาเงียบลงจากการเลือกปฏิบัติ ทุกคนเริ่มตระหนักว่าเราต้องทำให้เสียงของเราดังขึ้น เพื่อที่จะให้ความยุติธรรมและความเท่าเทียมเกิดขึ้นจริง เหตุการณ์นี้ยังคงอยู่ในใจของเด็กชาย แม้ว่าเขาจะยังเด็ก เขาก็เริ่มเข้าใจว่าโลกไม่ยุติธรรมเสมอไป แต่เขารู้ว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครมาลบล้างศักดิ์ศรีของตัวเอง และในวันหนึ่ง เมื่อเขาโตขึ้น เขาจะเป็นคนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม พ่อของเขายิ้มให้ลูกชาย และบอกเขาว่า วันนี้เราสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง และวันหนึ่งคุณจะทำให้โลกนี้ดีขึ้น เสียงของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความมั่นใจ เวลาผ่านไปไม่นาน สายการบินเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้บริหารระดับสูงได้เริ่มการฝึกอบรมพนักงานใหม่เกี่ยวกับการต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้ทุกคนในอุตสาหกรรมการบินตระหนักถึงความสำคัญของความเคารพและการยอมรับในความหลากหลาย ในขณะเดียวกัน พ่อของเด็กชายก็ได้รับเชิญไปพูดในหลายเวที ไม่ใช่แค่ในวงการการบิน แต่ยังในองค์กรใหญ่ๆที่มีอิทธิพล เขาพูดถึงประสบการณ์ของเขาและลูกชาย และเรียกร้องให้ทุกคนมาร่วมกันสร้างสังคมที่เท่าเทียมและยุติธรรม เขาเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงจากการกระทำของเขา ไม่ใช่แค่จากสายการบิน แต่จากทุกภาคส่วนในสังคมที่เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการต่อสู้กับการเลือกปฏิบัติ เด็กชายเองก็เริ่มรู้สึกถึงพลังของการมีเสียง และเขาหวังว่าเขาจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต การต่อสู้ครั้งนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของพ่อและลูก มันกลายเป็นเรื่องของทุกคนที่เคยถูกเลือกปฏิบัติ และในที่สุดเด็กชายที่เคยถูกตบในวันนั้น ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม เสียงของเขาแม้จะเริ่มจากความเจ็บปวด กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้โลกนี้ดีขึ้น ปีผ่านไปเด็กชายโตขึ้นและกลายเป็นชายหนุ่มที่มั่นใจในตัวเอง ประสบการณ์ในวันนั้นยังคงฝังลึกในใจของเขา แต่เขาก็เลือกที่จะใช้มันเป็นแรงผลักดันในการเปลี่ยนแปลง เขาไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ แต่ยังกลายเป็นผู้นำในชุมชนของเขา ผู้ที่กล้าเผชิญกับความท้าทายและยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม เมื่อเขาได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัย เขาเริ่มทำงานกับองค์กรต่างๆที่มุ่งเน้นเรื่องสิทธิพลเมืองและความเท่าเทียม เขาใช้เสียงของเขาเพื่อผลักดันนโยบายใหม่ๆที่จะช่วยให้ผู้คนจากทุกพื้นเพได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรม ทุกๆ ครั้งที่เขาพูดในที่ประชุม เขาจะพูดถึงวันนั้น วันที่การเหยียดเชื้อชาติทำร้ายเขา แต่ก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น พ่อของเขาภูมิใจในตัวลูกชายมาก ไม่ใช่เพียงเพราะเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีศักยภาพ แต่เพราะเขาไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา เขารู้ว่าความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้เริ่มต้นจากการที่คนหนึ่งกล้าที่จะยืนขึ้นและพูดว่า ไม่ วันหนึ่ง เขามีโอกาสได้กลับไปยังสนามบินนั้น สถานที่ที่เขาและพ่อเคยเผชิญกับเหตุการณ์ที่สร้างความเปลี่ยนแปลง คราวนี้เขาเดินผ่านสนามบินด้วยความรู้สึกที่แตกต่าง ไม่ใช่แค่ในฐานะลูกชายของมหาเศรษฐี แต่เป็นผู้ชายที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลก ผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ใหญ่หลวง เขามองไปรอบๆ เห็นพนักงานต้อนรับที่ยิ้มแย้มต้อนรับผู้โดยสาร สิ่งที่เคยเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตเขา กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหน และเขารู้ว่าแม้จะมีการต่อสู้มากมาย การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเริ่มต้นจากคนหนึ่งคนที่กล้าเปลี่ยนแปลง เมื่อเขามองไปยังพนักงานต้อนรับที่ยิ้มแย้ม เขาก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่เพียงแค่ในสายการบินแต่ในตัวของเขาเอง ทุกอย่างที่เขาทำ ทุกการพูดของเขา มันได้ช่วยสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยขึ้นสำหรับทุกคน เดินผ่านไปยังห้องโดยสาร เขารู้สึกถึงบรรยากาศที่แตกต่างจากเมื่อก่อน พนักงานทุกคนได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับการเคารพความหลากหลาย และทุกคนดูเหมือนจะตระหนักถึงความสำคัญของการไม่เลือกปฏิบัติ เขาเข้าใจแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่การเดินตามเส้นทางนี้อย่างต่อเนื่อง มันจะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในที่สุด เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็แบ่งปันเรื่องราวของการเดินทางและการเติบโตของตัวเองกับพ่อ พ่อ ฉันรู้แล้วว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นมีความหมาย เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ มันทำให้ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีจุดยืนในสิ่งที่ฉันเชื่อ พ่อของเขามองลูกชายด้วยความภาคภูมิใจ ลูกชายของพ่อไม่เพียงแค่เอาชนะความยากลำบาก แต่ยังได้กลายเป็นผู้เปลี่ยนแปลงในสังคม พ่อพูดเสียงแผ่วแต่มีความหมาย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณทำให้โลกนี้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ในทางของตัวเอง แต่เพื่อคนอื่นๆที่ยังคงต้องเผชิญกับการเลือกปฏิบัติ ในที่สุดเด็กชายคนนั้น ที่เคยเป็นเพียงเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกตบในเที่ยวบิน ก็กลายเป็นผู้ชายที่พร้อมจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และเขารู้ว่าทุกการกระทำทุกคำพูด มันคือก้าวสำคัญที่นำไปสู่อนาคตที่ดีกว่า วันหนึ่ง หลังจากหลายปีที่เขาได้ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม ชายหนุ่มยืนอยู่ในห้องประชุมใหญ่ พร้อมกับคนที่เขาเคยยืนเคียงข้างมาตลอดพ่อของเขา การพูดครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพูดถึงอดีต แต่เป็นการพูดถึงอนาคต การพูดถึงโลกที่เขาหวังว่าจะเห็น วันนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลง เขากล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่น มันเริ่มจากจุดเล็กๆแต่ทุกการกระทำที่เราทำ มันสะท้อนกลับไปยังสังคมที่เรารัก พ่อของเขามองด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และรู้ว่าเส้นทางที่พวกเขาเดินมาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกการเสียสละ ทุกความเจ็บปวด มันคุ้มค่ากับการเห็นโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ชายหนุ่มหันไปมองในห้องประชุม เห็นผู้คนทุกเชื้อชาติทุกสีผิวที่นั่งอยู่ รู้สึกถึงความหลากหลายที่เขาฝันถึงในวันนั้น เขารู้ว่าวันนี้ความเท่าเทียมไม่ใช่แค่เรื่องที่พูดถึง แต่มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในทุกๆวัน การต่อสู้ของเรายังไม่จบ เขากล่าวต่อ แต่เราได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเสียงของเรามีพลัง เราจะไม่หยุดจนกว่าโลกนี้จะเต็มไปด้วยความรัก ความเคารพ และความเท่าเทียมที่ทุกคนสมควรได้รับ เมื่อการพูดจบลง ทุกคนในห้องยืนขึ้นปรบมือ ชายหนุ่มมองพ่อของเขา และในขณะนั้นเขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา แต่ยังเปลี่ยนแปลงโลกของคนอื่นๆด้วย การต่อสู้ที่เริ่มต้นจากการถูกทำร้ายในเที่ยวบิน ตอนนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่ต้องเผชิญกับความไม่ยุติธรรม และชายหนุ่มคนนั้น จะยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อให้โลกนี้เต็มไปด้วยแสงแห่งความหวังและความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องราวของเขาจึงจบลงที่นี่ ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ เพราะเขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้นไม่มีที่สิ้นสุด